แก่นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้บริจาคเงินบำรุงสภากาชาดไทย และจากนั้นทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้นภายใต้ชื่อ Sea of Love สื่อความหมายถึงทะเลที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิอันเกิดมาจากความกล้าหาญของลูกทะเลแห่งราชนาวีไทยบรรเลงเพลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราวงดุริยางค์ราชนาวีแบ่งออกเป็นสองภาคภาคแรกเป็นการบรรเลงบทเพลงคลาสสิกหลากหลายรูปแบบอาทิเพลง Summon the Heroes ของจอห์นวิลเลียมส์ซึ่งใช้ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก การบรรเลงเดี่ยวเปียโนในเพลง Piano Concerto Number two Opus สิบสี่ ท่อนสาม Rondo Toccata ของนิโคไล คาปุสตินที่ผสมผสานระหว่างดนตรีคลาสสิกและดนตรีแจ๊สด้วยกันอย่างลงตัวเพลงยุทธนาวีเกาะช้างเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ส่วนภาคหลังแบ่งการแสดงออกเป็นสององค์ประกอบด้วยองค์ที่หนึ่ง Memories of the Sea ความทรงจำแห่งท้องทะเลรวมบทเพลงที่บรรยายเรื่องราวของทหารเรือเป็นการขับร้องเพลงไทยและเพลงสากลโดยศิลปินรับเชิญและนักร้องวงดุริยางค์ราชนาวีอาทิเพลงรวมใจพักรักชาติราชศรัทธาเพลงลาวคำหอมเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาเพลง All That Jazz องค์ที่สอง Sea of Love and Pride ทะเลที่ทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความภาคภูมิแทนความรักและความภาคภูมิใจของราชนาวีไทยถ่ายทอดโดยศิลปินรับเชิญอาทิเพลงหนึ่งเดียวคนนี้เพลงทรายกับทะเลเพลงรักนานๆส่วนเพลงตามรอยความดีและเพลงสดุดีจอมราชาขับร้องโดยศิลปินรับเชิญคณะนักร้องประสานเสียงวงดุริยางค์ราชนาวีนักเรียนนายเรือนักเรียนพยาบาลทหารเรือและนักเรียนจ่าทหารเรือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเมื่อจบการแสดงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า